เห็นไหมฮะที่เกิดขึ้นมันเป็นเหมือนกับว่า มันไม่ใช่คนนะครับเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์น่ะ คุณจะทำอะไรก็ได้ชักดิ้นชักงอผมตกใจเลยอะไรเนี่ยเยาวชนคนไทยเหรอเนี่ย นี่หรือเยาวชนคนไทยที่เราต้องฝากอนาคตไว้ถ้าเราแก่ตัวไปจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตในการบริหารราชการแผ่นดิน ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทยวันนี้ชัดเจนครับมติกรรมการกสทช.นะครับก็ได้มีมติให้ล้มประมูลนะฮะในวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ชัดเจนครับในกรณีที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ มีความห่วงใยในกรณีที่ทางกสทช.นะครับจะนำเรื่อง ใบอนุญาตนะครับวงโคจรดาวเทียม ซึ่งจะหมดอายุนะแล้วก็จะให้มีการประมูลใหม่แน่นอนครับวันที่ 10 กันยายน 2564 นั้นก็ทำให้วงโคจรดาวเทียมที่มีใบอนุญาตไปแล้วหมดอายุ ก็จะมีการประมูลใหม่แต่ด้วยเหตุที่คนไทยบอกว่ากิจการนะครับวงโคจรดาวเทียมและคลื่นความถี่ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 60 บัญญัติไว้ว่าให้รัฐรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่และ กิจการในการเข้าถึงนะครับ การใช้วงโคจรดาวเทียม ก็ชัดเจนครับวันนี้หลังจากที่มีการออกมาพูดกันมากมายผมเป็นคนหนึ่งครับที่ออกมาพูดแล้วก็เรียบเรียง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำไมต้องเอาคลื่นความถี่และก็ สิทธิในการเข้าถึงวงโคจรดาวเทียมกลับคืนมา แน่นอนครับทวงคืนกิจการดาวเทียมเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คนไทยทั้งประเทศมีความต้องการให้กิจการที่ดูแลความ มั่นคงและก็เกี่ยวกับคลื่นการใช้ คลื่นต่างๆนะการถ่ายทอดสดและต่างๆพวกนี้นะครับกลับมาเป็นของคนไทย เราย้อนกลับไปหลายสิบปีพี่น้องประชาชนครับเราก็เป็นเรื่องที่หลายคนดีอกดีใจบอกว่าดาวเทียมไทยคมนั้นควรจะเป็นของรัฐเป็นของคนไทยแต่สุดท้ายครับมีการขายนะครับขายวงโคจรดาวเทียมหรือ ดาวเทียมที่มีการนำขึ้นไปใช้อยู่ในอวกาศนะครับให้กับต่างประเทศก็ให้กองทุนเทมาเสกนะครับก็เป็นเรื่องที่หลายคนไม่เข้าใจวันนี้ชัดเจนครับส่วนดาวเทียมไทยคม 78นะฮะก็ยังไม่หยุดนะครับทางคุณหมอนายแพทย์วรงค์นะครับก็บอกว่าต้องดำเนินการฟ้องร้องนะครับเพราะว่าในกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ยุคที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นมีการอนุมัติ มีการอนุญาตให้มีการนำขึ้นวงโคจรดาวเทียม 78 แล้วก็อ้างว่ายังไม่มีกฎหมายรองรับขัดต่อกฎหมายและก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ 2560 และก็ 2550 ในกรณีช่วงนั้นนะครับ ช่วงปี 55 นะครับช่วงนั้นก็บอกว่ายังขัดต่อกฎหมายก็เป็นกรณีต้องฟ้องร้องนะครับ นายกรัฐมนตรีและอดีตกสทช.รวมแล้วเป็นจำเลย 40 กว่าคนนะครับเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าทางศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลางนั้นจะมีความเห็นในคำฟ้องนั้นอย่างไร วันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไทยมีความรู้สึกนะครับดีอกดีใจส่วนหนึ่งนะครับผมคนหนึ่งแหละครับที่เป็นคนไทย ก็คาดหวังมาตลอดว่า ทางกสทช.นั้นจะเล็งเห็นถึงความ เป็น เอกสิทธิ์นะฮะในการที่จะเข้าถึงการใช้วงโคจรดาวเทียมพี่น้องครับรัฐธรรมนูญนั้นถือว่าเป็นกฎหมายสูงสุดผมพูดตลอดว่าเราต้องยอมรับว่ากฎหมายสูงสุดนั้นคือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย วันนี้พี่น้องครับก็มาเรียนกฎหมายอีกรอบหนึ่งหลายคนบอกว่าทำไมต้องฟังรัฐธรรมนูญ เรามาดูรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 5มาตรา 5เนี่ยบัญญัติไว้นะครับผมจะให้พี่น้องได้เรียนรู้กฎหมายไปด้วยนะครับ มาตรา 5นะฮะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับ หรือการกระทำใด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้เห็นไหมฮะ ถ้าการกระทำใดๆนะถ้ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ก็คือไม่มีผลบังคับนะครับเรามาดูนะฮะเรื่องของสิทธินะและหน้าที่นะครับของพลเมืองไทยมาตรา 50ทำไมบอกว่ามาตรา 50 นั้นเป็น หน้าที่ของปวงชนชาวไทย ในการที่จะต้องรักษาไว้ซึ่งอะไรครับทรัพย์สินนะฮะสาธารณสมบัติของชาตินะครับ ในหมวดที่ 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทยนะครับมาตรา 50 บุคคลมามีหน้าที่ดังต่อไปนี้เห็นไหมฮะ อนุหนึ่งนะครับพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดูอนุ2นะครับวงเล็บ2นะครับป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติและสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมถึงให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็คืออยู่ใน มาตรา 50 อนุ 2 นะครับเรามาดูมาตรา 60 มาตรา 60 นี่เป็นหมวดที่ 5 หน้าที่ของรัฐรัฐก็คือรัฐบาลนะครับมีหน้าที่ในการที่จะต้องดำเนินการ เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับกิจการหรือคลื่นความถี่นะนำมันแบบไปอย่างนี้ครับพี่น้องครับมาตรา 60 รัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่ประเด็นแรกคลื่นความถี่นะครับ และนี่คือต้องอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนเห็นไหมครับรัฐมีหน้าที่นะฮะต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่ และนะครับสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติ ดังนั้นสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมนั้น ถือว่าเป็นสมบัติของชาติ แน่นอนครับ อดีตที่ผ่านมานั้นรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการอนุญาตออกใบอนุญาตสัมปทานให้กับเอกชน เข้าร่วมกันสัมปทานประมูลนะครับว่าถ้าคุณจะเอาดาวเทียมขึ้นเนี่ยวงโคจรรอบโคจรเท่านั้นเท่านี้เนี่ยละติจูดเท่านั้นลองจิจูดเท่านี้ แล้วก็ในพื้นที่อาณาจักรของราชอาณาจักรไทยเนี่ย นั้นฟ้าของประเทศไทยนั้นคุณต้องจ่ายเท่าไหร่นะก็มีการเคาะราคากันนะครับ ก็ทำให้นะครับสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมตกไปอยู่ในมือของเอกชน นะครับ เอกชนก็เป็นคนมีหน้าที่กำกับดูแล ดาวเทียม ดังกล่าว ถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนอยากถ่ายทอดสดนะครับ จากอังกฤษนะครับ ก็ต้องผ่านวงโคจรดาวเทียมที่อังกฤษมาที่ประเทศไทย และเจ้าของวงโคจรนี้ก็มีอำนาจในการเรียกเก็บเงิน เห็นไหมครับ ก็ต้องเสียเงิน ให้กับทางผู้ที่เป็นเจ้าของสัมปทาน วันนี้ถ้าหากรัฐเป็นเจ้าของเองนะครับ ก็ดีครับ ทุกวันนี้รัฐถูกแปรจาก กิจการของรัฐไปเป็นเอกชนเป็นรัฐวิสาหกิจเยอะนะครับ อย่างปตทเนี่ยนะครับ เดิมทีเป็นของรัฐ ทุกวันนี้ก็เป็นของอะไรครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นบริษัทจำกัดมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถซื้อขายหุ้นได้จริงแต่คนถือหุ้นนะหลักๆก็คือพวกนักการเมืองส่วนหนึ่ง ถึงแม้ว่าหุ้นส่วนใหญ่จะเป็นของกระทรวงการคลังก็จริง มันก็ทำให้คนไทยใช้น้ำมันแพงอยู่ดี หลักๆวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ ผมก็รู้จักนะครับเลขาธิการเลขารักษาการเลขาธิการกสทชนะครับ ก็เคยพูดตลอดว่าคุณพี่ไตรรัตน์ต้องแม่นตัวกฎหมายต้องบอกคณะกรรมการกสทชว่าต้องยกเลิกล้มการประมูลก่อน เพราะว่าดื้อดึงไปเนี่ยมันจะมีความผิด อย่าลืมนะครับว่ากฎหมายอะไรก็ตามนะฮะที่มีการออกบังคับใช้แล้ว ถึงแม้จะออกก่อนรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเนี่ยยกร่างขึ้นและก็ประกาศใช้นะครับ ปีพุทธศักราช 2560 แน่นอนครับ รัฐธรรมนูญเราเนี่ยประกาศใช้ วันที่ 6 เมษายน 2560 ซึ่งพวกนั้นเป็นปีที่ 2 ในรัชกาลปัจจุบันนะครับของรัชกาลที่ 10 ก็มีผลทันทีเลยนะครับ ดังนั้นวงโคจรดาวเทียมหลังจากที่มีประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้ว จะให้มีการสัมปทานเนี่ยโดยสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ รัฐต้องรักษาไว้นะครับ รักษาไว้ ต้องเป็นกิจการเป็นสมบัติของรัฐ ดีนะครับพี่น้องครับ ถ้าหากเรามีดาวเทียมเอง คือดาวเทียมเนี่ยดวงหนึ่งเนี่ยนะครับจะกี่พันล้าน 5,000 ล้านหมื่นล้าน เราก็มีงบประมาณในการที่จัดซื้อ แล้วก็ดูแลเอง ถ้าเราปล่อยให้เอกชนนะครับ เข้ามาสัมปทานจ่ายค่าสัมปทานให้เรา แต่เราก็ต้องไปเช่าไปเสียนะครับ เกี่ยวอะไรครับ เกี่ยวกับ คลื่นหรือ การถ่ายทอดอะไรต่างๆที่มันต้องผ่านดาวเทียมเนี่ยมันก็ทำให้รัฐเนี่ยสูญเสียความเป็นเอกภาพแม้กระทั่งว่าความปลอดภัยแห่งรัฐตรงนี้เราก็ควรจะมีนะครับก็ถือว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 นั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความปลอดภัย และก็เรื่องที่พี่น้องประชาชนได้รับฟังนั้นก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับพี่น้องครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการกสทช.ทุกท่านนะที่ยังเล็งเห็นความสำคัญสารสมบัติของชาติ พี่น้องครับการที่เราอยู่ในสังคมนั้นเราต้องออกมาช่วยกันทำหน้าที่ของพลเมือง พลเมืองไทยนั้นมีหน้าที่ในการที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องครับวันนี้ม็อบออกมานะครับม็อบออกมาทำไมผมถึงบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับวงโคจรดาวเทียมเกี่ยวข้องกับสัมปทานใครครับได้สัมปทานตรงนี้ไป วันนี้เขาต่อรองครับ วันนี้เขาพยายามต่อรองกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แต่นายกรัฐมนตรีของเรานะครับท่านลุงตู่เราเนี่ยไม่คุยครับ จะไม่มีการคุยหรือต่อรองกับผู้ต้องหาหรือผู้ที่ตกเป็นจำเลยศาลพิพากษามีความผิดแล้วหนีคดีไม่คุยครับนะฮะคุณจะมีมวลชนอยู่ในมือหรือมีอำนาจในการดิสเครดิตรัฐบาลยังไงก็ช่างแต่ลุงตู่เป็นเจ้าที่ของรัฐ เป็นผู้บริหารสูงสุดมีความหนักแน่นชัดเจนครับมันถึงทำให้เกิดม็อบนะครับ ม็อบถึงออกมารายวันครับ คนที่ออกมานั้นก็คือลูกหลานเราเองนะฮะเยาวชนลูกหลานเราที่ออกมาโดยไม่มีหลักคิด หลายคนถามผมว่าแกนนำที่ออกมาเป็นม็อบนั้นน่ะไม่แสดงตัวมีครับ ม็อบทุก ม็อบจะมีแกนนำเพียงแค่ว่าแกนนำนั้นนะครับจะออกมาแสดงตัวตนหรือไม่อย่างไร นะฮะเขาไม่แสดงตัวตนแต่เขาสั่งการผ่านอะไรครับผ่านสื่อ โซเชียลเน็ตเวิร์กทุกวันนี้มันง่ายนะบอกวันนี้จะไปโน่นไปนี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่กสทช.เราไปสตช.เราจะไปที่ดินแดงไปบ้านพลเอกประยุทธ์เห็นไหมครับเขาก็โพสต์ออกไป แล้วก็มีแกนย่อยลงไปที่ไปควบคุมนะครับม็อบกลุ่มพวกนี้ ม็อบพวกนี้บอกว่าเป็นม็อบที่ผมไม่ได้พูดคำว่าสถุนเนี่ยนะครับ เป็นม็อบไม่มีคุณภาพ ถ้าเป็นคนไทยก็ถือว่าเป็นคนไทยไม่มีคุณภาพไม่เข้าใจหลักการปกครอง วันนี้ออกมาเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนครับออกมาปั่นป่วน ออกมาสร้างความวุ่นวายออกมายั่วยุเจ้าที่ของรัฐ พยายามทุกทำทุกอย่างนะครับที่จะทำให้เจ้าที่ของรัฐนั้นนะเข้าไปกระทบ ทำทุกอย่างเพื่อจะใส่ร้ายป้ายสีเจ้าที่รัฐนะครับมีการยิงกันเกิดขึ้นก็บอกเลยว่าตำรวจเขาใช้กระสุนยางในการที่จะต้านไม่ให้ม็อบเนี่ยเข้ามาทำร้ายทรัพย์สินของส่วนราชการหรือเข้ามาทำร้ายเจ้าที่ของรัฐแต่ยังมีม็อบที่แฝงตัวไปกลุ่มพวกนี้ต้องการนะครับสร้างสถานการณ์ ก็มีการใช้อาวุธปืนจริง ยิงพวกเดียวกัน วันนี้เห็นไหมครับไฮโซลูกนัด ทำไมไม่แถลงนะครับม็อบบอกว่าโอเคเนี่ย การที่ไฮโซลูกนัดเนี่ยถูกนะวัตถุของแข็งกระทบ กับคิ้วนะครับด้านขวา แล้วก็ถึงกับแตกหลายคนก็มีข่าวบอกว่าตาข้างขวาอาจบอดนะก็ยังไม่รู้บอดไม่บอดผมไม่ทราบนะครับยังแพทย์ยังไม่ออกมายืนยัน หลายคนก็บอกว่าจากกรณีที่ตำรวจใช้กระป๋องแก๊สนะฮะ น้ำตานะครับยิงเข้าไปแก๊สน้ำตาเนี่ยเขาก็บอกมาพูดแล้วระดับคนที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจหรือผู้เชี่ยวชาญนะฮะการใช้อาวุธใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยบอกแล้วว่ามันต้องยิงระยะใกล้ นะครับไม่เกิน10 เมตร5 เมตร10 เมตรเนี่ยมันถึงจะมีผลทำให้ กระทบของแข็งที่เป็นกระป๋องนะฮะแก๊สน้ำตาถึงแตกได้ ตรงนี้เขาก็บอกแล้วม็อบก็ไม่ฟังนะครับ วันนี้ก็บอกว่าม็อบจะมาแน่นอนครับแต่ก็สร้างความวุ่นวายเหมือนเดิมมันเป็นเกมของเขาไงครับ เขาต้องเอามาต่อรองผมบอกเลยว่าลุงตู่ไม่คุย ลุงตู่ไม่คุยครับ วันนี้พยายามสื่อลุงตู่ว่าเราเนี่ยต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันในการพัฒนาชาติไทยถ้าคุณเป็นคนไทยนะครับถ้าคุณยุยงส่งเสริมเยาวชนน่ะให้มาก่อม็อบทำอย่างเงี้ย ผมบอกว่าไร้ค่าเลย คุณค่าของความเป็นไทยของคุณนั้นหมดไปเลยนะครับ วันนี้เราอยู่สถานการณ์โควิดก็กระจายออกทุกวันแพร่ระบาดเมื่อวานเนี้ยนะครับจังหวัดที่ผมอยู่ศรีสะเกษก็ติดอันดับ1 ใน 10ของประเทศวันนี้ก็โดนอีกครับก็เยอะ400กว่าคน ติดแล้วมันก็ต้องรักษา รักษาก็ต้องไปพักก็ต้องเกิดความวุ่นวายนะครับเกิดจากใครครับก็เกิดจากม็อบนี่แหละไม่กลัวตายนะครับเพราะอะไรครับกลัวอดบอกอดคุณไปรับเงินพวกนี้มาเป็นเงินที่ไม่ชอบสังเกตไหมครับเยาวชนลูกหลานเรากล้าที่จะไปเต้นนะฮะเต้นโยกหน้าโยกหลังนะสะบัดผมเห็นแล้วโอ้โหถ้าเป็นลูกสาวลูกชายผมเนี่ยผมรับไม่ได้เลยนะเห็นไหมฮะที่เกิดขึ้นมันเป็นเหมือนกับว่า มันไม่ใช่คนนะครับเหมือนกับเป็นหุ่นยนต์น่ะ คุณจะทำอะไรก็ได้ชักดิ้นชักงอผมตกใจเลยอะไรเนี่ยเยาวชนคนไทยเหรอเนี่ย นี่หรือเยาวชนคนไทยที่เราต้องฝากอนาคตไว้ถ้าเราแก่ตัวไปจะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตในการบริหารราชการแผ่นดิน แต่พี่น้องประชาชนครับนั่นเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของเยาวชน เยาวชนที่มีคุณค่า และรู้จักหน้าที่ตัวเองลูกสาวผมนะครับเรียนอยู่ม.2 ตื่นเช้ามาต้องเรียนออนไลน์ นะเขาเรียนภาคภาษาอังกฤษนะครับต้องเครียดกับการเรียนลูกชายเขาก็เรียนไหมครับปีหนึ่งมหาวิทยาลัยนะครับก็เรียนหนังสือ ไม่ได้ไปสนใจเรื่องการเมืองพวกนี้เพราะหน้าที่เขาคืออะไรครับเรียน อยู่ระหว่างการศึกษาหนึ่งนะครับ นักเรียนก็คือเรียนถ้าหากระดับนะครับมหาวิทยาลัยก็เป็นนักศึกษา ไอ้คนที่ออกมาก่อความวุ่นวายอายุ14 15 16นะครับ 17 ก็คือคนที่เป็นแกนนำนี่แหละครับ ยั่วยุส่งเสริม ไปปลุกระดมไปจ้างเด็กครับมันจ้างง่าย ถ้าไปจ้างคนที่มีวุฒิภาวะและมีความคิด ความอ่านแล้วเนี่ยเขาไม่ทำหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นก่อความวุ่นวายให้กับสังคม สองตัวเองนั้นจะได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจแล้วก็อาจติดเชื้อได้ นะฮะสามมันละเมิดต่อกฎหมาย เขาไม่ทำนะฮะเด็กที่อายุเกินบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็เรียนจบการศึกษาแล้วส่วนมากๆเด็กกำลังศึกษา นะฮะเต้นดิ้นชักดิ้นชักงอนะครับไม่กลัวโห เห็นแล้วรถมอไซค์เอาขโมยของพ่อของแม่ไป นี่คือความเลวร้ายของแกนนำแกนนำมีครับ หลายคนบอกว่าตำรวจทำไม่จับกุมแกนนำหนึ่งมันหลักฐานมีไหมมีคำซักทอด บอกว่าแกนนำชื่อนั้นชื่อนี้ และเส้นทางการเงินไม่ใช่ว่าตำรวจไม่รู้รู้ครับผมที่บอกว่าวันนี้ เป็นวันที่จะทำให้ม็อบปะทุขึ้นมากกว่าเดิมก็คือวันที่20จะรุนแรงมากกว่าเดิมเพราะอะไรครับหลังจากที่คณะกรรมการกสทช.เนี่ยมีมตินะครับเป็นเอกฉันท์นะฮะ ให้ยกเลิก การที่จะมีการประมูลในวันที่28 สิงหา 2564เนี่ย ประมูลใบอนุญาตสัมปทานวงโคจรดาวเทียม นะก็ทำให้เจ้าของกิจการวงโคจรดาวเทียมเนี่ยที่หมดอายุไปแล้ว นะฮะ ก็ต้องอะไรครับดิ้นรนที่จะต้องอะไรครับให้ได้สัมปทาน นี่คืออำนาจครับอำนาจทางเศรษฐกิจคุณต้องการเข้ามาในสู่อำนาจและก็กอบโกยผลประโยชน์ นะเอาให้ตนเองและพวกพ้องพี่น้องครับคิดดีๆนะครับจะเลือกนักกฎหมาย เลือกทนายนักการเมืองหรือคนประกอบอาชีพอะไรที่แสดงตัวตนไปอยู่วงการการเมืองเลือกให้ดีนะครับ บางคนเนี่ยไม่สนใจอะไร คิดอย่างเดียวครับบอกว่าต้องได้ผลประโยชน์ผมถึงบอกว่าถ้าหากไม่คิดคำนึงถึงชาติบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ได้ ผมพูดตลอดพูดทุกคลิป อยากให้เยาวชนคนไทยที่ออกไป เดินขบวนหรือไปเรียกร้องสิทธิ์นั่นมันไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์ทางการเมือง มันเป็นกรณีรับใช้ในทุนครับ ม็อบพวกนี้นะฮะไม่ใช่ม็อบที่มีจิตวิญญาณของความเป็นนักประชาธิปไตย และต้องการเรียกร้องสิทธิทางการเมืองในการที่ให้พลเอกประยุทธ์ลาออก มันยังไม่เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์ลาออก หลายคนพยายามมาโจมตีนะฮะใช้จิตวิทยาในการทำสงครามผมนึกบอกว่าเขาเดิน3แนวรบ แนวรบแรกนะครับสร้างข่าวเท็จข่าวปลอมออกมาปลุกระดมนะทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กใส่ร้ายประเทศใส่ร้ายพลเอกประยุทธ์ใส่ร้ายรัฐบาลไทยใส่ร้ายหมอ ใส่ร้ายวัคซีนที่ผลิตโดยมหาอำนาจอย่างจีนว่าของจีนไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ของดีต้องโน้นคือพยายามทำทุกอย่าง และก็รับไม้ต่อมาเป็นทอดๆจากใครครับก็เครือข่ายของเขา บอกว่าวันนี้ซิโนแวคไม่ดีอย่างนี้คือหมอคนไทยเขาเก่งนะครับ เขาศึกษาแล้วว่าการสลับนะในการฉีดวัคซีนนั้นเข็มแรกซิโนแวคเข็ม2เอสตราเซเนกามันทำให้เกิดภูมิต้านทาน นะเชื้อตัวใหม่ที่เดลต้าได้ เขาก็วิเคราะห์สังเคราะห์นะครับมีการทดลองหลายรอบนะคุณหมอเขาก็สั่ง ไม่เขาไม่สั่งไฟเซอร์เขาก็สั่งเขาก็ดูทดลองว่าหนึ่งเราเชื่อจง แบบเดียวก็ไม่ได้นะฮะอย่างยี่ห้อเดียวก็ไม่ได้วัคซีนต้องมีคุณภาพ ผมถึงบอกว่ามันเป็นการนะครับเป็นการสร้างสงครามนะเศรษฐกิจ คือทางภาคตะวันตกเนี่ยเขาผลิตวัคซีนได้นะแต่เขาไม่ให้ ทางเอเชียเราเขาไม่ให้ครับเพราะอะไรครับเขาตุนนะครับเขาตุนไว้ แล้วเขาก็ปล่อยเชื้อตัวใหม่ออกมาผมบอกเรื่องจริงนะครับ ก็ให้เกิดเชื้อ โควิดตัวใหม่ออกมา แล้วก็พยายามที่จะอัพราคาขึ้นเลยไงคือบางทีทำทีบริจาคมาล้านโต๊ด2 ล้านโต๊ดนะครับ จริงๆประเทศไทยนั้นเราก็กำลังผลิตนะครับมีการทดลองผมบอกว่า จุฬาโควิดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกำลังวิจัยนะครับศึกษาวิจัยก็กำลังพัฒนา เชื้อนะครับทั้งเป็นเชื้อเป็นเชื้อตายนะครับนี้มาเพื่ออะไรครับมาป้องกันโควิดกำลังทำกันอยู่ไม่ใช่ไม่ทำนะครับผมบอกว่าวันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็น นั่นคือการสร้างแนวรบทางสื่อโซเชียลทางไฟ ไซเบอร์นะครับออกมาโจมตีรัฐบาล อีกแนวรบหนึ่ง เขาใช้อะไรครับเขาให้ม็อบไงครับ ม็อบไปเดินขบวนไปทุบไปทำลายนะพยายามที่จะสร้างให้เกิดอะไรครับสงครามกลางเมือง โทษทีครับเขาใช้พลพรรคแกนนำนะครับถ้าหากบอกไม่ผิดนะทำไมณัฐวุฒิออกมานะฮะออกมาพูดเลยออกเป็นถือธงเป็นแกนนำอย่างนี้เขาไม่ฟังแล้วณัฐวุฒิเพราะอะไรครับเด็กไม่สนใจเพราะเด็กที่ไปเนี่ยมันไม่สนใจใครเป็นแกนนำ มันไปเพราะอะไรครับคึกคะนอง รับเงินมากูทำเสร็จกูก็กลับบ้านส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่คนไทยครับ นะฮะคนที่ไปกล้าทุบทำลายทรัพย์สินเผารถเมล์เผาป้อมตำรวจนั่นไม่คนไทยนะครับมันเป็นคนสัญชาติต่างชาติที่เขาถูกจ้างมา และอีกส่วนหนึ่งพี่น้องครับเขาก็ทำทุกวัน ทำทุกวันนะครับเพื่อให้เกิดอะไรครับแรงกระเพื่อมในการที่เขาบอกว่าเขาสามารถสั่งการคนที่อยู่ในประเทศไทยได้เพื่อเขาต้องการเจรจากับพลเอกประยุทธ์ ลุงตู่ทำถูกแล้วอย่าคุยกับโจรครับนะผมบอกเขาเป็นโจรเพราะอะไรถ้าคุณมีความผิดแล้วศาลพิพากษาเนี่ยถือว่าคุณเป็นผู้ต้องหาที่ศาลผ่านกระบวนการตัดสินโดยชอบแล้วจนถึงที่สุดก็เป็นจำเลยแล้ว คุณไม่ยอมรับคำพิพากษาของศาลก็ถือว่าคุณนั้นใช้ไม่ได้นะครับเขาทำทุกวันแน่นอนครับยิ่งวันนี้เนี่ยที่มติ บอร์ดของคณะกรรมการกสทช.เนี่ยมีมติให้ยกเลิกนะหรือล้มการประมูลนะครับในการออกใบอนุญาตสัมปทานใบอนุญาตวงโคจรดาวเทียมยิ่งทำให้เขาเดือด วันที่ 20 ก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจก็วางแผนนะครับวันนี้ก็ 18 แล้วพรุ่งนี้ 20 นี่ก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้องทำนะลูกหลานเราใครที่หลงผิดก็อย่าไปนะลูกนั่นอย่าไป และแนวรบที่3พี่น้องครับเขาก็ใช้ทางรัฐสภานิติบัญญัติ คือให้ฝ่ายค้านเนี่ยซึ่งอยู่ในอำนาจของเขาเขาดูแลเรื่อง support การเงินในค่าใช้จ่ายในการลงสมัครรับเลือกตั้ง ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับแต่ผมบอกเลยว่า มนต์ขลังเสื่อมครับ คือพรรคที่อยู่ในอานัตเริ่มไม่ฟัง เริ่มจะมาเจรจาเริ่มมีจิตสำนึกขอบคุณมากครับ ขอบคุณสสในสภาที่ผ่านการเลือกตั้งโดยประชาชน ไม่อยู่ในอานัตนะครับของใครบางคน ของคนแดนไกลผมบอกว่าขอบคุณมากวันนี้จะทำให้การเมืองเราเนี่ยเดินเข้าสู่แดนศรีวิไล ผมนึกบอกเลยครับแน่นอนครับหลังจากที่เราทวงคืนกิจการดาวเทียมมาได้เราก็จะเห็นอะไรดีๆหลายอย่าง เราเห็นแน่นอนครับในรัชกาลที่10แดนศรีวิไลผมบอกเลยครับ แล้วก็ประการสำคัญครับคือ3แนวรบเนี่ยเขาจะยิ่งเร่งแล้วก็บอกเลยว่าลุงตู่ไม่คุย 1,000,000% ครับ ผมรู้ใจลุงตู่ครับนะฮะผมทำงานเนี่ยผมเข้าใจหลักการบริหารของทหาร แล้วก็ลุงตู่เป็นชาติชายทหาร แล้วก็เป็นคนที่บอกเลยว่าให้ลุงตู่ลาออกไม่ออกหรอกครับ ลุงตู่ไม่ออกด่านแรกคือยกแรกเนี่ยนะฮะถ้าลุงตู่จะลาออกลุงตู่ต้องสมัครใจลาออกเอง ไม่มีสิ่งพวกนี้มากระทบ ลุงตู่จะหยุดก็หยุดนะครับประการสำคัญคือยกแรกเนี่ยที่บอกว่าลุงตู่จะแพ้ไหมม็อบออกมา ไม่มีแพ้เห็นไหมลุงตู่ต้องมีกำลังภายในในการที่จะส่งสัญญาณไปถึงกสทช.โอ้ยอย่าดื้อดึงนะครับในการประมูลนะวันนี้ก็ชัดเจนครับ มติกสทช.นะฮะกรรมการกสทช.ให้ล้มเลิกการประมูลวันที่28สิงหาออกไปก็สุดยอดเรื่องนี้ต้องตีความครับต้องส่งเรื่องไปให้ ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตีความว่า กรณีการจะให้มีการเปิดสัมปทาน วงโคจรดาวเทียมนั้นเป็นการขัดนูญหรือไม่ก็เป็นเรื่องดีครับก็ ไปติดตามเพจของคุณหมอวรงค์นะครับจะมีความละเอียดมากกว่าผมในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการทวงคืนกิจการดาวเทียมไทยคม78ที่ครม.ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะได้อนุมัติให้มีการนำขึ้นซึ่งดาวเทียมและก็อาจทำให้เป็นกรณีที่ผิดต่อกฎหมายอันนี้หมอวรงค์บอกว่าผิดนะครับ ผมไม่มีรายละเอียดส่วนนี้จำนวนมากผมพูดภาพกว้างๆให้พี่น้องประชาชนวันนี้ต้องแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติพี่น้องครับเราคนไทยด้วยกันนั้นเราสามารถที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองได้ ไม่จำเป็นต้องอะไรครับเห็นเหมือนกันนะครับเห็นชอบเหมือนกันเราคิดเห็นที่แตกต่างทางการเมืองมันเกิดอะไรครับเกิดข้อถกเถียง และก็ข้อถกเถียงดังกล่าวนั้นมันจะทำให้อะไรครับตกผลึกทางความคิดในการที่จะพัฒนาและก็ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยครับถกเถียงกันเมื่อถกเถียงกันแล้วก็หาจุดสรุปนะครับเราเอามาวิเคราะห์ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของสังคมไทยนั้นปัจจุบันนั้นเกิดจากอะไรเกิดจากอำนาจครับนักการเมืองทั้งนั้น ที่เกิดก่อให้เกิดปัญหาของสังคมถ้าหากนักการเมืองมีจิตสำนึกที่ดีเนี่ยนะฮะผมบอกตลอดว่านักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจปกครองประเทศเห็นไหมครับเขาต้องการกลับมามีอำนาจ ถ้ากลับมาไม่ได้เขาต้องให้คนของเขาเนี่ยที่เขาสั่งการได้มีอำนาจ อยู่แค่นั้นครับ ดังนั้นพี่น้องประชาชนเราเห็นต่างแต่เราจะไม่แตกแยก ผมขอร้องเลยว่าอย่าแตกแยกหลายคนเป็นเยาวชนวัยรุ่นมีความเห็นต่างกับการทำงานของรัฐบาลออกมาด่าทอต่อว่าผมเข้าใจนะครับแต่ผมพยายามไม่ผลักใส่ไล่ส่งคนที่เห็นต่างรัฐบาลผมพยายามดึงกลับมา ให้เข้าใจหลักการปกครองผมพูดเสมอครับทุกคลิปนะฮะพูดเสมอว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเรามีกลไกสำคัญอยู่3ประการ1ประชาชน ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย นะฮะ2กษัตริย์กษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ ทรงใช้อำนาจผ่านอะไรครับ รัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาล สามทางเท่านั้นนะฮะ3องค์กรทางการเมืองก็คือข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองที่เข้ามาขับเคลื่อนดูแลนะครับบริหารจัดการ ระบบข้าราชการของประเทศชาติบ้านเมือง การที่จะเข้าสู่องค์กรทางการเมืองได้ลงสมัครรับเลือกตั้งหรือผ่านการคัด เลือกนะฮะเป็นสวตามรัฐธรรมนูญตรงนี้ครับ ผมถึงบอกว่าองค์กรทางการเมืองนั้นก็แบ่งย่อยลงไป1ฝ่ายบริหาร2ฝ่าย นิติบัญญัติ3ตุลาการนี่คือ3ฝ่ายอยู่ในองค์กรทางการเมืองมีหน้าที่นะฮะกำกับดูแลนะครับและบริหารราชการแผ่นดินฝ่ายบริหารก็ได้แต่คณะครม.นะครับมีที่บริหารจัดการ ข้าราชการประจำขึ้นเป็นผู้ปฏิบัติงานนะครับ ส่วนฝ่ายนะครับฝ่ายนิติบัญญัติก็คือฝ่ายที่ออกกฎหมายตากฎหมายเห็นชอบในการกระทำของรัฐบาลและเห็นต่างคือตรวจสอบรัฐบาลฝ่ายตุลาการก็คือดูแลเรื่องของข้อขัดแย้งของสังคมระหว่างประเทศชัดเจนตรงนี้ถ้าลูกหลานเข้าใจแล้วมันจะไม่เกิดปัญหาแต่ถึงแม้เข้าใจ แต่ไม่ยอมรับมันก็ถึงมีการที่จะออกมาปฏิวัติการปกครองนะครับ คนที่เป็นแกนนำมันนั่งฟังทุกวัน มันก็แก้นะครับบุญถาวรพูดออกไปมันก็ลบมันพยายามบล็อกไม่ให้ลูกหลานฟังผมพูดบุญถาวรไม่มีองค์ความรู้บุญถาวรเป็นทนายกระจอกกระจอกบุญถาวรพูดเนี่ยเพ้อทุกวันนะครับ มันก็จะไปสร้างสรรค์ในสิ่งที่แบบว่าประชาธิปไตยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็พูดเสมอว่าเราปกครองในรูปแบบราชาธิปไตย ไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบที่ต้องเลือกนะครับ ผู้บริหารสูงสุดคือประมุขของประเทศเหมือนกับอเมริกาเขาปกครองรูปแบบของประชาธิปไตยรัฐประชาธิปไตยที่ รูปแบบประธานาธิบดี มันต้องการอย่างนั้นนะมันก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนทุกอย่างบล็อกผมทุกอย่างไม่เป็นไรครับผมก็พูดไปเรื่อยๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลักถ้าหากพี่น้องประชาชนเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นประโยชน์และมีความรู้กับพี่น้องประชาชนช่วยแชร์ออกไปครับแชร์ให้มากที่สุด ผมไม่ได้เป็นเจ้าของ YouTube ผมไม่ใช่เจ้าของกิจการนะครับในการที่จะ หารายได้จากการกดยอดลงยอดไลค์ไม่มีครับผมพูดทุกอย่างเนี่ยผม ไม่เคยได้ผลประโยชน์กลับมา ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็นำไปใช้ในการเป็นช่อง YouTube ก็ทำไปครับผมไม่ว่านะฮะสิ่งสำคัญคือเราพูดจริง และนำเรื่องจริงของชาติบ้านเมืองมาพูด นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะนักกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคการเมืองออกมาพูดในประเด็น กรณีที่ทางกสทช.นะครับมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยกเลิกการประมูลใบอนุญาตสัมปทานวงโคจรดาวเทียมก็ถือเป็นเรื่องดีกับคนไทย พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีนั้นเราต้องมีหลักคิดในการดำเนินชีวิตขอให้เรายึดหลักคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีแล้วพี่น้องครับคนเราหากคิดทำดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ